เศร้าบาทคันแม่น
อืม
คันแม่นอีหลีเนี่ยอาจจะคิดว่าถุงละ สี่สิบห้าสิบผลเนี่ย
อืม
จริง
บางร้านขายสี่สิบ
ๆขอบคุณครับ
แซ่บไหม
อ๋อเดี๋ยว
อืม
อืมอืม โอ้ยแซ่บ
ผมว่าดีอันนี้
อืม อันนี้พอดีครับ
แซ่บ
หนัง หนังบานเท่าอ่ะ ก็เจ้าเสียดเอา มึงหนังเดือดหรอกเนี่ย
หนังออกมาเหนียว พอดีแซ่บนะหน่อย เลยใส่หนังวัวแซ่บแซ่บ แต่ถ้าเอ่อภาคกลางเขาใส่กะทิเนาะแต่ว่าอีสานเราเขาสิบ่ใส่กะทิเขาสิแกงแบบนี้เนาะพี่น้อง
แกงกะทิ
มาค่ะพี่น้องมือนี่กินง่ายๆจ้า ได้แกงผักขี้เหล็กมาจ้าพี่น้องจ้า ถุงละเก้าบาทพี่น้องคุณนะ เก้าบาทเลย ได้โคตรหลายเลย
เอาอีหลีบ่
เออ เยอะไม่เท่าไหร่แต่ว่าอร่อยด้วยนะคะซื้ออยู่ในโฮมแรงด้วยพี่น้อง
โอ้ผมไปซื้อมา
ข้างศาลเจ้าปู่บัวขาว ถุงละเก้าบาท เสีย
อ๋อ
กินประจำเลยค่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องอุ้ยมีหนัง อุ้ยมีแค่ไม่ไม่ได้แบบ
แกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โค
เออเศร้าบาทแบบบ่ได้อันนี้ได้ปะ
เศร้าบาทคันแม่น
อืม
คันแม่นอีหลีเนี่ยอาจจะคิดว่าถุงละ สี่สิบห้าสิบผลเนี่ย
อืม
จริง
บางร้านขายสี่
ๆขอบคุณครับ น้องจาก็อยู่นี่พี่น้อง
แซ่บไหม
อ๋อเดี๋ยว
อืม
อืมอืม โอ้ยแซ่บ
อร่อยมาก
แกงเป็นเล็ก จริงๆมันต้องขมกันสักหน่อย
ขมพอดีอันนี้
อืม อันนี้พอดีครับ
อืมพอดี แซ่บ
หนัง หนังบานเท่าอ่ะ ก็เจ้าเสียดเอา
อืม
แซ่บ อืม
อืม
ยำปุดๆอยู่ มึงหนังเดือดหรอกเนี่ย
หนังออกมาเหนียว พอดีแซ่บนะหน่อย บางคนเขาใส่หนังหมูเลยแต่นี่ใส่หนังวัว
หนังหมูจะมีกินอย่างหนึ่ง
เนี่ย
จริง
แซ่บเลยใส่หนังวัวแซ่บแซ่บ แต่ถ้าเอ่อภาคกลางเขาใส่กะทิเนาะแต่ว่าอีสานเราเขาสิบ่ใส่กะทิเขาสิแกงแบบนี้เนาะพี่น้อง
แกงกะทิก็แซ่บไปอีกแบบนึง
อืม
ออกมัน
อืมมันสิออกมันๆ มาเลยจ้ะ กินข้าวนำกัน อื้อ
อืม
หาดหอย
อืม เจ้าเนี่ย
อืม
มาดื่มตอน มาดื่มตอนเฒ่าแล้วเดี๋ยวนะ
แซ่บจ้ะพี่น้องมาเด้อกินนำกัน กินง่ายๆเนาะวันเนาะ
อืม
อันเบียร์ขับรถผ่านฮึคืออยากเถอะวะ ให้จูบก็แซ่บแกงอันนั้นก็แซ่บ เศร้าบาท
แต่เป็นของอีสานอ่ะ จึงกินร้านเนี่ย
อืม
เราเจ้าวะ
อืม
เราวะ
เอา
เดี๋ยวเราเจ้าให้เราเจ้าให้
ไปแบบ กินจนสิเบิดเหรอ ลืมเจ้า เจ้าของ
เดี๋ยวเราเจ้ามึงเนี่ย
แซ่บ อืม
เจ้า นี่พี่น้อง แซ่บแซ่บ
เอาไปละ
แซ่บแซ่บพี่น้องเจ้าประเดี๋ยว
อืม เจ้าปลาร้าค่ะ คุยอืมหอม
แต่บางคนก็เสียดมุนๆเนี่ย
เจ้า
พระขี้เหล็กนะ
อืม เข้ากัน
อืม
จำเจ้า เจ้าปลาแดกจ้ะ ของหญิงเปียดแซ่บเวอร์ผู้ใดอยากกินก็ ทักข้อความมาได้เด้อจ้า
อืม
อืม
หอม
มีตอนผู้ใดมักฉีกตอน จัดเลย
แซ่บแฮง แซ่บอีหลีเด้พี่น้อง
อืม <laughs>
อืม
ไม่ได้กินโดนเนาะหน่อยเนาะ
อืม
ไม่ได้กินโดน
หากินยากเด้อพี่น้องเด้ออืม
อืม
ต้องไปหาน้ำต้นขี้เหล็ก อืม พี่น้อง มาต้มออก ดูกินง่ายเด้อเนี่ย อืม ไม่ได้กินง่ายนะมันต้มให้มันจืดไปเลยพี่น้องนี่
อืม ความมันขมเนาะ
อืม ก็จะเอามาออมเนาะ
อืม
ไม่ได้กินง่ายๆเด้
เดี๋ยวเป็นคนมากินอาหารอีสานเลยจ้ะพี่น้อง มกเป็นไง ชอบกินทุกอย่างเลย อาจจะ เป็นเพราะพ่อพากิน
เขาก็กินน้ำพอน้ำแม่แต่ก่อนเนาะแม่นบ่ล่ะ
กินไปละ
อืม ไม่ต้องกิน ปลาร้าขึ้นเลย
คันคอมากเลย
อืม
อืม
จะ ยังปุดๆอยู่
<laughs> น้ำปุดๆเนาะ
อร่อยแล้วก็ได้เยอะด้วย
อืม
ร้านเนี้ย ร้านประจำโฮมแดงพี่น้อง แซ่บนะ
มันก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะแบบ พอขายได้ขายได้แบบ
อืม
มันลงทุนไม่ได้เยอะนะเข้าใจไหม
อืม
อืมถ้าถ้าใส่กะทิก็น่าจะราคาก็น่าจะสูงขึ้นอะไรเงี้ยค่ะทุกคน
ก็คือ ขี้เหล็กน่ะมันบ่แพงหรอก
อืม
มันหาแต่มันหายากมันไม่ได้หาง่ายเลย
อืม
แต่ก่อนต้นต้นขี้เหล็กน้ำขางทางหลายหลาย
อืมอืมพันเนี่ย
หายาก หอมใส่ผักชีลาว ต้นหอมก่อนเนาะ
อืม อืม เขาให้หนังหลายหลาย
ครับ อืม
หน่วย ยำจังไรก็ ถือหนัง
เนาะ อยู่เย็นเลยพี่น้อง
อืม อืม
อืม
อ่ะ
อืม ครับ
อิ่มเลย